ไหนแบบ
ไปไปไปแวะแตงโมกินนะรสหวานบอ
อืมหวานบอ
พอดีแล้วเขาจับได้นี่แหละคนที่มา <laughs> แบบเก็บแตงโม
เขาสอนเขาอ่ะหวานเจี๊ยบ เราไม่กลัวครับเราไปกับไทย
น้ำ ที่ได้ไปกินน้ำกันพยาบาลนะหวานเจี๊ยบ
นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่สี่หาหมื่นเงินเดือนน่ะ
นางเกียร์ดินนี่
เดี๋ยวจัง
อืมนั่ง
เลยพี่น้อง
สี่แล้วที่
อืมจั่งซี้แหละครับ เนี่ย
โอ้ยหายก็ลุกนั่นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยลุกกายยังเมื่อยกว่าอยู่
อืม เบิ่งเอาครับ
เดี๋ยวอยากมาต่อครับลำบากแค่
ลุกกายอยู่บ้านยังเมื่อยกว่าอยู่
พู้นน่ะพู้นน่ะ ผู้หนึ่งอะ
คิมคุงเขาได้ปืนกระโปงมาแล้วปืนอะไรอ่ะปืนไอ้ปืนหมุนๆน่ะนะ
ปืนกระโปง ปืนกระโปงเนี่ยปืนกระโปง ปืนอะไรอ่ะวัยรุ่นปืนกระโปง
ยิงจากจากได้ตั้งแต่เวลน้อยแต่มาได้ตอนเวลสูง.